คำถามเด็ดบอกว่าคนเป็นไตระยะที่3กินโปรตีนช่วงเวลาไหนที่ดีที่สุด ท่านผู้ชมค่ะหลายคนนะคะที่กินไข่ขาววันละ2ลูก4ลูก6ลูกนะคะจะกินอย่างไงให้มันดีที่สุดฟังอาจารย์ไว้การกินโปรตีนเนี่ยเราต้องรู้นะว่าโปรตีนเนี่ย ร่างกายเราจะย่อยสลายได้เนี่ยก็ต่อเมื่ออยู่ในร่างกายไม่ได้ย่อยด้วยน้ำลายมันจะย่อยในกระเพาะและก็ผ่านขบวนการการขับทิ้งโปรตีนด้วยไตค่ะเพราะฉะนั้นเราบอกได้เลยว่าถ้าเราจะพักไตหรือเราจะให้ไตเนี่ยพัก เราไม่ควรกินโปรตีนในมื้อเย็นอย่างเด็ดขาดอุ้ย จะใช้คำว่าอย่างเด็ดขาดเลยเหรอไม่ใช่ น้อยๆหน่อย เพราะ ร่างกายเราต้องขับโปรตีนทิ้งในแต่ละวัน ไม่ข้ามวันค่ะไม่ได้เก็บสะสมค่ะไม่ข้ามวันเพราะฉะนั้นการกินโปรตีนที่ดีที่สุดต้องกินมื้อเช้าถึงจะมีประโยชน์สูงสุดในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนในเวลากลางคืนหรือเวลาเย็นต้องการให้ไตพักแล้วคุณไปกินหมูกระทะคุณไปกินโปรตีนเยอะๆไตมันก็ต้องขับของเสียออกและกลิ่นมันก็จะฉุนมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่เป็นโรคไต แนะนำ กินโปรตีนโดยเฉพาะโปรตีนจากไข่ขาวเฉพาะช่วงเวลาเช้ากับกลางวันเย็นไม่ควรกินค่ะเพราะ โปรตีนไม่สามารถอยู่ในร่างกายเราได้หรือสะสมได้ไตมีหน้าที่ขับทิ้งขับออกเพราะฉะนั้นเอาพอเหมาะพอดีสำหรับคนที่มีคำถามแบบนี้ กิน โปรตีนเวลาไหนดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นโรคไตเฉลยต่อไปแล้วนะคะช่วงเช้าดีอันดับหนึ่งกลางวันลองมาเย็นพักได้พักหยุดได้หยุดก่อนนอนไม่ควรกินเลยค่ะเพราะโปรตีน ให้ไตขับออกไม่สามารถเก็บสะสมได้ เป็นไตอย่าสิ้นหวังเราอยู่ได้ค่ะ